สวัสดีครับแม่วันนี้มาอยู่ที่ฟ้าเจริญยางยนต์กันอีกแล้วโอ้โหหายไปหลายอาทิตย์ช่วงนี้ภารกิจติดพันหลายลูกเขาบอกว่าลูกติดพันเยอะอ่าวันนี้เรามากันทั้งทีเรามีอะไรมานำเสนอกันอีกแล้วนะครับมันต้องมีอะไรที่ใหม่ๆมีอะไรที่เด็ดๆมันถึงจะได้มีคนติดตามกันก่อนจะไปดูเนื้อหาเรามาทำสิ่งที่ต้องทำกันก่อนทำอะไรอ่าฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของเรานี่ฮะวันนี้ถึงขนาดขั้นแบบมี เอฟ ซี โทรมาพี่คลิปอะไรจะออกติดตามอยู่โอ้โหไอเราก็คิดไปเถอะจะออกแบบไหนเนาะแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นอ่ะเดี๋ยวมาดูแบบนี้แล้วกันวันนี้ฮะจากรถของเรานี่รถของเราฮะเป็นรถไฟฟ้ามหานะเธอนี่เอาไว้รับเธออย่างเดียวไม่ได้รับใครรับเธอจากเป็นเจ้าของร้านอยู่ดีๆกลายเป็นคนขับรถไปซะแล้วโอ้โหกับรถนี่เลย mgmaxus ไนน์ โอ้โห รถตู้อเนกประสงค์รถครอบครัวรถพ่อบ้านใจกล้ารถจับเด็กรถบรรทุกหญิงโอ้โหได้หมดชอบจริงๆเนี่ยยังขับเดิมๆอยู่เลยไม่ทำอะไรเลยรถมันขับดีนะโอ้โหสองล้านกว่าบาทเฟี้ยวกันไปเลยกับรถ อี วี คันแรกของเราวันนี้ก็เป็น อี พี สองนะ อี พี แรกเราไปออกรถมาแล้วก็อืมอยากจะแต่งนะอยากจะทำก็เอาซะหน่อยวันนี้นะครับกับรถของเราเดี๋ยววันนี้เราจะมีโจทย์ด้วยว่าเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางอย่างเดียวเนี่ยยางก็ไม่เปลี่ยนดีกว่าก็คือเปลี่ยนล้อยางเดิมมันได้อะไรบ้างดีกว่านี่สำหรับคนที่ได้ล้อเดิมๆมาเป็นล้อขอบสิบเก้ายางก็ดีด้วย Continental โอ้โหยางใหม่เส้นหลายตังค์นะบอกเลยเช็คแล้วโอ้โหหลายหนับจะเปลี่ยนล้อทั้งทีแล้วก็เสียดายสิครับกว่าจะได้ยางแต่ละเส้นกว่าจะได้เงินไปซื้อยางโอ้โหก็ทางผู้ผลิตล้อบอกเลยล้อค่าย Vage ของเรานี่ค่าย Vage ของเราด้วยของใครก็ไม่รู้อะแต่บอกเอามาขายโถล้อมีคุณภาพบอกเลยเป็นขอบสิบเก้าสามารถใส่กับยางเดิมได้มีมาแล้วตอนนี้ที่ร้านสองลายนะครับเป็น พี ซี ดี ตรงรุ่นกับรถไฟฟ้าเดี๋ยวจะมาใหม่ๆอีกสองลายติดตามชมนะครับล้อเวอร์ชั่นขอบสิบเก้ากับสเปคใส่รถไฟฟ้านี่นะครับเดี๋ยวมาดูสเปคยางเดิมก่อนนี่นะครับยางเดิมของเขานี่ฮะอะไรเนี่ย Eco Contact หกโอ้โหฮะนี่ Conti seal นะ seal นี่มีซีลข้างในด้วยนะเขาบอกว่าโดนตะปูแทงแล้วปะเองได้นะรุ่นนี้โอ้โหนี่ฮะสายยางจะมาเป็นสองสามห้านี่ครับห้าห้าขอบสิบเก้า Continental โอ้โหยางค่อนข้างบอกนุ่มเลยคนใช้ยางเดิมก็คงจะเสียดายใช่ไหมจะเปลี่ยนล้อนี่ฮะล้อสิบเก้าเรามีขายแล้ววันนี้เราจะทำการ present ว่าล้อเดิมๆกับล้อแต่งที่เป็นระบบแบบ flow forming เนี่ยใส่แล้วมันได้ประโยชน์จริงหรือเปล่าแล้วมันดีขึ้นไหมเดี๋ยวติดตามชมกันนี่นะล้อเดิมก็หุบด้วยไม่สวยไม่ชอบสายพ่อบ้านเตรียมฟักกระเป๋าของบประมาณมาดูช่องเราฟ้าเจริญยางยนต์ติดตามด้วยนะครับไปเดี๋ยวพาไปทดลองกันนิดนึง ล้อเดิมก็วิ่งมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ โอ้โหนี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาเลือกล้อก่อนว่าขอบ สิบเก้า เนี่ยของ Vagewheel มีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูสเปค ไปดูน้ำหนักกันว่าเราจะใส่กับรถนี่ Maxus ไนน์ ของเรานะครับ มันได้ข้อดีข้อเสียไงเดี๋ยวรู้เลยอ่ะตามมาดู detail งานกันนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอดูเป็นล้อตกแต่งก่อนแล้วกันว่าที่เราจะใส่ได้ตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ ดีไซน์ของล้อนะครับ จะมีเป็น สอง โมเดลนะครับ ตัวนี้เลยก็จะคือ วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับนี่ฮะเป็น ห้า รู ร้อยยี่สิบ ตรงๆนะครับนะครับ เป็นสเปค แปด นิ้วครึ่งนะครับ ออฟเซ็ตบวก สามสิบห้า นะครับ เป็นลายคล้ายๆลัมโบโอ้โหทำมาสีเดียวนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีสีให้เลือกมากนัก เพราะว่าล้อเพิ่งคลอดจริงๆ ตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับ V-Black นะตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าให้ทายกันระหว่างตัวนี้กับตัวโน้นอะไรหนักกว่ากัน เดี๋ยวเราทำการชั่งให้ดูเรียวๆกันเลยนะครับ อีกลายนึงนะครับ อันนี้ยอดฮิตจริงๆนะเขาเรียกว่า วี เอฟ ศูนย์สี่ นะครับ ก็จะเป็นแนวเขากวางนะครับ สีเดียวกันนะครับ เพื่อการตัดสินใจเรื่องสีมันง่ายขึ้นก็ทำมาสีเดียวนี่แหละ สวยๆ แบบนี้นะล้อเป็นเทคโนโลยีแบบ flow forming ทางเพื่อนๆได้ทราบกันมาแล้วกับล้อแบรนด์ Vage จะเป็น flow forming ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มระบบนะครับ ไม่มีล้อ cutting นะครับ เดี๋ยวเราชั่งให้ดูกันก่อนนะครับว่าล้อน้ำหนักเท่าไหร่ นี่เป็นล้อเดิมนะฮะ นี่ถอดยางเดิมออกไปแล้ว นี่ครับ นี่โอ้โหหนักอึ้งหนักอึ้งอ่ะเดี๋ยวดูล้อเดิมกันดีกว่าว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ให้ทายกันดีกว่าว่าล้อเดิมของ Maxus ไนน์ เขาเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ชั่งเลยนะครับ โอ้โหเกือบสิบสี่โลนะครับ สิบสามจุดแปดสอง นะครับ นี่คือน้ำหนักล้อเดิมนะครับอ่านะครับล้อเดิมสเปคเท่าไหร่ขอดูหน่อยนะครับเผื่อเพื่อนๆถามอีกว่าล้อเดิมสเปคเท่าไหร่นะหน้าแคบนิดนึง น่าจะประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งหรือเปล่าอ๋อเป็นเจ็ดนิ้วครึ่งจริงด้วยนะครับออฟเซ็ตบวกสี่สิบหกนะครับขอบสิบเก้านะครับนี่น้ำหนักของเขาก็อยู่ที่ สิบสามโลแปดนะครับอ่าเดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ ตัวเดิมเดี๋ยวมาดูสองตัวนี้นะครับอ่าดู เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ก่อนนะครับ จับเมื่อกี้โหแตกต่างเลยอะวิวเลยนะครับ เบาหวิวเบาหวิวอ่าอันนี้ล้อขอบ สิบเก้า เหมือนกันนะครับ เป็น เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับนี่น้ำหนักนี่ เก้าจุดสอง โอ้โหเป็นไง อย่างเบาบอกเลยว่าอย่างเบาฮะสเปคล้อ สิบเก้า เหมือนกันนะครับ กว้าง แปดจุดห้า ออฟเซ็ตบวก สามสิบห้า นะครับ ล้อกว้างขึ้น เอ๊ะ แต่ทำไมเบากว่า ล้อมันดีนี่เอง <laughs> ขิงนิดนึงนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น วี เอฟ ศูนย์สี่ นะครับนี่หลายคนนี่ชอบลายนี้กันนะครับ ดูน้ำหนักกันหน่อยนะ นี่เป็นไง โอ้โหเก้าโลแปด ตัวนี้ ศูนย์สี่ หนักกว่า เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะ หนักกว่า หกขีดนะครับ อ่ะหล่อๆกันแบบนี้นะครับ เก้าโลแปด สิบสามโลแปด ต่างกันสี่โล อันนี้เบาเกินไปเราไม่ใช้ เดี๋ยวเราเลือกนี่เลย วี เอฟ ศูนย์สี่ นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าแบกน้ำหนักกันเกินไป เอาล้อเบามาใส่มันก็ประหยัดกว่า เอาเอาหนักที่สุดในรุ่น Vage ดีกว่า โอ้โหเก้าโลแปด สิ่งที่ได้นะครับ นอกจากความเบาแล้วมาดูออฟเซ็ตกันนะครับ ใส่ ห้ารูร้อยยี่สิบเนี่ย เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองสวมดูหน่อยนะครับ นี่นะครับ ใส่ได้พอดีเป๊ะ โอ้โหดูฮะ ดูความเสมอนะครับ ของล้อแม็กเวลาใส่กับรถแล้วนะครับ พอดีเป๊ะ บอกเลยว่าพอดีเป๊ะเลยล้อไม่หุบเหมือนเดิมแล้วนะครับ สิ่งที่ได้คือทรงก่อนมาแน่นอนนะครับ ความสวยงามบอกเลยมาตามมาระดับสองเลยนะครับ ตามจุดประสงค์เลยเปลี่ยนล้อยางต้องได้ความสวยนะครับ ได้คุณภาพกับล้อที่มีคุณภาพนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับ เสริมหน่อยนะครับ ห้ารูร้อยยี่สิบ ตอนนี้ที่มีรถอะไรได้ใส่ได้บ้างนะครับ ที่ใส่กับยางเดิมได้นะครับ ก็คือมี mgmaxus เก้า ตัวนี้นะครับหนึ่งตัวที่ขอบ สิบเก้า มานะครับ แล้วก็ บี วาย ดี Seal นะครับ ติดยาง สอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบเก้า มาก็จะเป็น Continental เหมือนกัน นี่ก็ใส่ได้พอดีเป๊ะครับสำหรับเป็นล้อยางเดิม แล้วก็สาย Honda ก็จะเป็น ซี อาร์ วี ท็อปสุดอะเป็น ห้าร้อยยี่สิบ เหมือนกันติดล้อขอบ สิบเก้า เหมือนกันนะ เปลี่ยนล้อยางเดิมได้เลยนะครับ อันนี้มีจำหน่ายแล้ว สองลายนะครับ เดี๋ยวรออีกสองลายกำลังออกติดตามกันนะครับ กับ ล้อขอบ สิบเก้า คอนเซปต์เปลี่ยนล้อยางเดิมของเรา เดี๋ยวตามต่อนะว่าใส่แล้วหล่อขนาดไหน แล้วก็ประหยัดขึ้นจริงไหม ต้องรู้ในคลิปนี้ มาดูอุปกรณ์ในรถกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างเนี่ย ที่บอกนะครับว่าล้อปรับตัวขนาดของล้อ พี ซี ดี ของล้อนะครับ จากเดิมนะครับเป็น ห้ารูร้อยสิบสอง หรือ ห้ารูร้อยสิบสี่ คือล้อตลาดทั่วไป ตอนนี้ขยายกว้างขึ้นนะครับ เป็น ห้ารูร้อยยี่สิบ นะครับ เพื่อ รับแรงบิดของรถที่มากขึ้นสำหรับรถไฟฟ้า แล้วดูครับนี่ดูแกนน็อตนะครับน็อตทั่วไปใส่ไม่ได้นะบอกก่อนนะครับ ตัวนี้น็อตโหยสิบสี่มิล เป็นน็อต เอ็ม สิบสี่ น็อตใหญ่มากนะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับสำหรับ รถไฟฟ้าจริงๆนะ ออกแบบมาได้หนามาก แน่นมากปึกมากนะครับ ปลอดภัยจริงๆนะครับสำหรับรถไฟฟ้ารุ่นนี้สมัยนี้นะ ออกแบบมาชัดเจนเหลือเกินว่า รถต้องดีต้องทนต้องถึกกับแรงบิดของรถไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าใส่ล้อใส่ยางแล้วหล่อขนาดไหน แป๊บเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ ติดตามหน่อย ส่งงานครับผมโอ้โหวันนี้นะฮะเราก็ทำการประกอบแล้วกับคอนเทนต์ของเราวันนี้ล้อสิบเก้าใส่ล้อใหม่แต่ยางเดิมๆนะฮะโอ้โหเนี่ยเอาใจพ่อบ้านแม่บ้านนะที่ออกรถมานะครับไม่อยากจะเปลี่ยนยางนะครับแต่อยากจะได้ความสวยของล้อสักชุดหนึ่งเราก็ใส่ได้นะครับเป็นล้อแม็กคุณภาพบอกเลยว่าเป็นล้อ Flow Forming หล่อๆมีลายที่เราเลือกไว้เนี่ย มันจะมีตอนนี้มีสองลายใช่ไหมมี วี เอฟ ศูนย์สี่ กับ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง โอ้โหเป็นล้อแบรนด์คุณภาพจาก Vagewheel เป็นล้อ Flow Forming โอ้โหใส่แล้วก็เบาเบาเบาจริงๆนะในคลิปเรามีช่างให้ดูแล้ว โอ้โหต่างกันนะสี่โลได้นะโอ้โหนะ ใส่แล้วได้อะไรบ้างนะครับนี่สำหรับรถเรานะพอใส่แล้วเนี่ยล้อเนี่ยจะเป็นสเปคที่แบบพอดีซุ้มนะครับมาดูกันเลยนี่ฮะ หลังคาเนี่ยดำกระจกดำโอ้โหนี่ล้อเป็นดำเงาสไตล์เดียวกันนะแล้วก็นะครับสิ่งที่ได้คือฐานล้อของเราจะกว้างขึ้นเพราะว่าล้อจะไม่หุบแล้วนะฮะใส่แล้วก็จะพอดีซุ้มแบบนี้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับนี่ทรงหล่อๆแบบนี้นะแล้วก็จากการไปลองมานะครับไปลอง test มารอบนึงแล้วเมื่อกี้ อัตราเร่งโอ้โหบอกเลยว่าแต่นี่พุ่งมาเดิมนะครับรับรู้ได้ถึงความเบาของ เขาเรียกอะไรนะภาระ ของโหลดของรถมันน้อยลงนะครับภาระมันน้อยลงก็ขับแล้วเบาขึ้นง่ายๆสมรรถนะก็จะดีขึ้นนะครับเกาะถนนมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งใช้เงินไม่เยอะแล้วนะครับเพราะว่าเราใช้ยางเดิมโหยางเดิมนี่ติดมาคุณภาพคอนติเนนตัลโอ้โหแล้วตอนนี้เป็นซีวินไซส์ด้วยโอ้โหนี่ยางแทงไม่รั่วครับก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนยางนะครับสำหรับคนที่ ใช้ล้อขอบสิบเก้าเดิมๆ standard มาดูว่าทรงก็จะเป็นแบบนี้รอแน่นอนสำหรับ Maxus ไนน์ แล้วก็มีอีกหลายรุ่นนะครับที่ใช้ล้อขอบสิบเก้า standard จากโรงงานมาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Maxus ไนน์ มี บี วาย ดี Seal โอ้โหนี่ก็ใส่ได้นะครับสเปคได้กับเนี่ย แปดจุดห้า Offset บวก สามสิบห้า เนี่ยขอบสิบเก้าหล่อๆแล้วก็ ซี โอ วี เจนล่าสุดที่เป็นตัวท็อปเขาก็เป็นขอบสิบเก้ามานะครับมาเลือกล้อเลือกใส่กันได้ที่ร้านฟ้าเจริญยางยนต์ของเราวันนี้รีวิวกันแบบสั้นๆแบบนี้แต่ว่าเป็นทางเลือกแล้วกันนะครับเพราะคันนี้ทำแบบให้ดูว่าใส่ล้อแบบไหนได้บ้างทำแบบไหนได้บ้างเป็น อี พี พี ต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นล้อยี่สิบใส่ยางเบอร์อะไรรถสามารถโหลดได้ไหมอะไรเงี้ยเราจะทำให้เป็น step step สำหรับคนที่ใช้ mgmaxus ไนน์ นะครับติดต่อ หาเราได้ฟ้าเจริญยางยนต์แล้วก็หรือว่าดูเป็นแนวทางนะครับว่ารุ่นนี้สามารถแต่งอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ จะดีที่สุดก็โทรหาเราได้ฟ้าเจริญยางยนต์มาเป็นลูกค้ากันบ้างนะครับรถแนวนี้จะเริ่มทำรถไฟฟ้าแล้วนี่ขับนุ่มขับสบายมาตรฐานคุณภาพ performance ในการขับขี่ที่ดีขึ้นแค่เปลี่ยนล้อชุดเดียวเฟี้ยวยันเงาโอ้โหดูครับรถเงาแวบนะครับเพิ่งไปล้างมาโอเค วันนี้ก่อนจากกันนะครับก็ ต้นคลิปก็บอกแล้ว ฝากกดไลค์หน่อยกด Subscribe กดกระดิ่งหน่อยเป็นกำลังใจให้ทีมงานฟ้าเจริญยางยนต์หน่อยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากลาไปก่อนนะเอาไว้พบกัน อี พี หน้ากับแม็กซ์ไนว่าเราจะมีอะไร อัปเดตกันบ้างกับรถรุ่นนี้มีดีแน่นอนทีเด็ดแน่นอนต้องบอกงี้ทีเด็ดจริงๆรับรองของเราคันแรกในโลกอยู่แล้วแต่นี้ไม่มีใครทำแน่นอนนะครับอย่าลืมกดติดตามนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ